โยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ ad aof อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกมมือถือเกมใหม่ที่รอคอยกันมานานเหลือเกินนั่นก็คือ LOL Wild Rift นั่นเองนะครับหรือว่า League of Legends ที่หลายคนเนี่ยเคยเล่นกันในเวอร์ชันของ พี ซี แล้วก็มีข่าวมานานเหลือเกินว่าจะทำเกมมือถือแล้วก็ไม่มาสักที ในวันนี้นะครับผมเองก็เป็นหนึ่งในช่องที่ได้สิทธิ์ในการเข้าเล่นด้วย โอ้โห ลงทะเบียนไปลุ้นแทบตายนะครับก็สตรีมเล่นอยู่มาวัน สอง วันแล้วนะครับก็วันนี้เนี่ยมีเวลาก็มาอัดคลิปแนะนำลงช่อง YouTube บ้างเดี๋ยวช่อง YouTube เหงาคุณผู้ชมนะครับเออไปสตรีมเฟซซะเยอะเลยนะครับวันนี้ก็จะพามาดู ยู ไอ ต่างๆนะครับรวมถึง gameplay เล็กน้อยให้ดูแล้วกันนะครับว่าเวอร์ชันมือถือกับ LOL นี้นะครับผมเป็นยังไงแล้วก็ถูกใจดังที่เกมเมอร์หลายคนเนี่ยตั้งตารอหรือเปล่านะครับอันดับแรกจะพาไปดูก่อนเลยนะครับนี่คือหน้า ยู ไอ ของเกมคือล็อบบี้เลยนะครับด้านซ้ายบนจะเป็นเลเวลแล้วก็ชื่อของเรานะครับนี่คือ Account ของผมซึ่งก็เล่นมาจนถึงเลเวลแปดแล้วนะครับมันจะมีบอกสถิติการเล่นด้วยนะครับอย่างเช่นว่าเรามีแชมเปี้ยนกี่ตัวนะครับแล้วก็เล่นไปแล้วกี่แมตช์นะครับแล้วก็มี Account Age ครับกี่วันผมก็สองวันเนาะตามนี้เลยนะครับเนี่ยแชมเปี้ยน own นะครับแล้วก็มี skin own อันนี้ผมก็ยังไม่มี skin เดี๋ยวค่อยเปย์ทีเดียวคุณผู้ชม ด้านซ้ายบนเนี่ยคือตัวของโปรไฟล์นะครับซึ่งเราสามารถที่จะ edit icon แล้วก็ background ได้ด้วยนะครับไอ้เจ้าชื่อ ad aof TV Hashtag สามพันสองเนี่ย สามสองศูนย์เนี่ยคือชื่อที่เราจะใช้ add กันในเกมนั่นเองคุณผู้ชม ฉะนั้นใครที่เฮ้ยพี่ออฟ add เพื่อนหน่อยหรือว่าเฮ้ยเล่นกันเปล่าอะไรอย่างนี้ เราจะใช้ตัวซ้ายบนนี้นะครับในการ add เพื่อนนั่นเองนะครับต้องมีแฮชแท็กและตัวเลขตามหลังด้วยถึงจะ add กันได้นั่นเองนะครับมี Match History นะครับเกี่ยวกับตัวของแมตช์ที่เราเคยเล่นไปเป็นประวัตินั่นเองคุณผู้ชมนะครับซึ่งผมก็เล่นไปแล้วพอสมควรประมาณสักสิบเกมนะซึ่งก็ชนะบ้างแพ้บ้างนะครับเล่นกากบ้างเก่งบ้างก็สลับหมุนเวียนกันไปเพราะว่าผมเองก็ถือว่าเป็นผู้เล่นแบบใหม่เลยนะสำหรับเกม LOL เหมือนกันเพราะว่าตอนเล่น พี ซี เนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับเล่นน้อยมากเล่นอยู่ไม่ถึงแบบสิบวัน นะคุณผู้ชมนะครับก็กำลังฝึกอยู่ในเวอร์ชันของ mobile นั่นเองซึ่งก็ค่อนข้างจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเมื่อเทียบกับ พี ซี แต่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดแบบโอ้โหชิวๆไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะว่าตัวของ mechanic การเล่นแต่ละแชมเปี้ยนของ LOL เนี่ยก็ถือว่ายกมาอย่างดีเลยนะครับกับเอกลักษณ์ต่างๆที่หลายตัวเขามีอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้ยากขนาด พี ซี โอ้โหกดยากเหลือเกินก็ minimize มาให้ง่ายขึ้นแต่ก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียวพอจะเข้าใจไหมคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีแบบ most play ด้วยนะครับว่าแชมเปี้ยนตัวไหนที่คุณผู้ชมเล่นบ่อยสุดนะครับแล้วก็เล่นกีตาร์ win rate เท่าไหร่เนี่ย Blitzcrank ผมเล่นไปห้านะครับมี Master Yi อันนี้ผมแบบ ผมพยายามแล้วผมไม่ถูกโฉลกมากผมอาจจะไม่เก่งตัวนี้นะครับอาชีนะครับแอสนะครับมีมอลไฟแล้วพวกนี้นะครับ Y นะครับอ่าซินเฉานะครับซึ่งผมก็กำลังฝึกเล่นตัว jungle อยู่ด้วยนะครับนี่ เอ ดี ซี ก็ฝึกอยู่นะครับพวกจินเอยอะไรเอยแล้วก็มีแอนนี่นะครับเพิ่งปลดล็อกมาก็เลยลองเล่นซะหน่อยนะครับกับเอ่อหลายๆคนเรียกว่าเด็กเวร อันนี้เด็กเวนก็เออ stun รัวๆเลยคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มี stat ให้ดูด้วยนะครับว่า overall stat ของ account เราเป็นยังไงละบ้างนะครับนี่คือหน้าโปรไฟล์นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวร้านค้านะครับนี่เลยคุณผู้ชมนะครับตัวของรูปเงินนะครับร้านค้านี้ก็จะมีตัวของ feature นะครับมีแชมเปี้ยน skin แล้วก็ Poro Coin Store นั่นเองนะครับซึ่ง feature เนี่ยก็คือไฮไลท์นะครับของสินค้าประจำฤดูกาลหรือว่าประจำช่วงที่เขาจะเอามาขึ้นเป็น feature item นะครับที่ด้านหน้าเลยเผื่อบางทีแบบเฮ้ยซีซั่นนี้ช่วงนี้มี patch ใหม่อะไรใหม่เข้ามาเขาก็จะมากองกองรวมกันนะครับแล้วที่เด็ดคือ skin ของแต่ละแชมเปี้ยนเนี่ยเขาจะมีแอนิเมชันการเปิดตัวด้วยนะครับซึ่งจากที่ผมไลฟ์แล้วก็คุยกับคนดูนะฮะที่เป็นคนที่เล่น แอล โอ แอล บน พี ซี มานานเนี่ยเขาบอกว่าพี่ใน พี ซี อ่ะไม่มีนะลีก พี ซี คือไม่มีนะแบบแอนิเมชันเปิดตัวอย่างเงี้ยคือเรียกได้ว่าปั้นมาใหม่สำหรับ mobile โดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้ก็เพื่อนๆจากลีกเนี่ยเขาแชร์ให้ผมฟังมาเห็นปะเออเท่เลยนะครับนี่คุณผู้ชมนะครับเออจาวันโฟเห็นปะโอ้โหนะมีฉากเปิดตัวอลังการงานสร้างก็โมเดลเรียกได้ว่ายกเครื่องมาใหม่หมดอันนี้ผมเล่นบน แอล ดี Player นะครับมันก็อาจจะมีกระตุกบ้างเป็นบางจังหวะอันนี้คือปรับ frame rate เต็มแล้วแต่ถ้าเกิดได้เล่นบน iPhone หรือว่ามือถือดีๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะลื่นปื๊ดกันเลยคุณผู้ชมนะครับอ่ะโอเคนี่คือตัวของร้าน feature นะครับแล้วก็จะมีตัวของแชมเปี้ยนนะครับที่ให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับซึ่งแชมเปี้ยนทั้งหมดที่ยกมาใน แอล โอ แอล นะครับอุ๊ยใครชวนมาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะเออขออนุญาตอัดคลิปก่อนนะครับมีถึงประมาณ สี่สิบสอง หรือว่า สี่สิบสาม ตัวนี่แหละคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูเร็วๆนะครับก็มีลักซ์อาโมมูนะครับมีเวนออริน่านะครับทินดาเมียนะฮะมีซินเฉาครับมีบรามจินนะครับออเรียนโซนะครับทวิสเต็ดเฟดนะฮะมีฟิโอรานะครับยาซูโอมาริงของเรานะครับเซตแจ็คโซน่านะครับมีชิวาน่านะคามิลจาวันโฟด็อกเตอร์มุนโดนะครับมิดฟอร์จูนนะครับมีเกรฟจันน่าอาริสตานะครับมอร์ไฟฟิสนะครับมีซิกกากัสนะฮะนามิวารัสนะครับซิงเกตนะแล้วก็มีโซรากะเอสเรียลโอลาฟกาเลนจิงส์นะครับแล้วก็มีบิสแครงแอนนี่อาริวายนาซัตนะและสุดท้ายเป็นมาสเตอร์ยีกับแอสนั่นเองนะครับซึ่งก็น่าจะประมาณ สี่สิบสอง ตัวคุณผู้ชมนะครับเออไปนับกันอีกทีนะผมจำไม่ได้แล้วนะครับซึ่งการที่เราจะเป็นเจ้าของครอบครองแต่ละแชมเปี้ยนได้เนี่ยก็คือจะมีตัวที่เป็นซีรีส์ฟรีนะครับที่แถมมากับเกมช่วง mobile เลยคุณผู้ชมซึ่งก็ให้มาประมาณ สิบ ตัวเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดอยากที่จะเล่นนะครับแชมเปี้ยนอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยสามารถที่จะเปย์ซื้อได้ซึ่งการเปย์ซื้อเนี่ยก็สามารถเปย์ได้สองทางคือเอาคริสตัลนะครับที่เป็นหน่วยค่าเงินในเกมเนี่ยตัวเนี้ยนะครับสีฟ้าในการซื้อนะครับหรือว่า unlock มาเล่นนั่นเองนะครับหรือว่าจะเติมเงินนะครับเป็นหน่วยของ Poro Coin ตรงนี้ก็ได้คุณผู้ชมนะครับอ่ะสมมติผมมาที่ลักซ์นะครับเนี่ยผมก็ยังไม่มีแต่ว่าลักซ์มันตัวฟรีนะอย่าซื้อนะเห็นไหมคือการกดเข้ามาเนี่ยมันจะมีแอนิเมชันน่ารักแล้วคือโมเดลมันสวยมากเลยคุณผู้ชมนะครับก็สามารถดูได้เลยเผื่อใครที่เอ่อไม่ได้เป็นคนที่เล่นลีกมาก่อนอาจจะงงๆว่าเอ๊ะลักซ์มันตัวอะไรยังไงนะครับสามารถดูได้นะครับ damage แค่ไหนนะ toughness ความอึดนะครับ difficulty ความยากนะครับแล้วก็ utility อรรถประโยชน์เนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนก็สามารถกดดู skill ได้นะครับอ่า illumination นะครับอ่า Life Binding นะฮะอ่า skill Prismatic Barrier นะครับมี Lucent นะฮะ Singularity นะฮะแล้วก็อ่า Final Spark เนี่ยเป็นตัวของสกิลที่ดูได้นะครับแต่ว่าผมยังหาตัวของการทดลองเล่นไม่เจอแฮะนะครับแล้วก็ดู role ได้ด้วยนะครับนี่เลยเป็น Mage นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น Mastery ของเราซึ่งหลายคนก็จะคุ้นชินการกดแบบโชว์ Mastery ขิงกันในลีกของ พี ซี นะครับเออกลางปีโชว์กันมาเลยว่าเราเนี่ยเชี่ยวชาญตัวเนี้ยมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็มีตัวของไอเทม build แนะนำให้ด้วยนะครับว่าเออ build ของ loadout เนี่ยนะครับไอเทมที่เซตมาให้เนี่ยนะครับเออมีอะไรแต่ว่าเราสามารถที่จะไปเปลี่ยนเองได้ตามสบายเลยนะครับอันนี้เป็นเพียง loadout แนะนำนะครับนี่คือไอเทมทั้งหมด ซึ่งชาวลีกเขาก็มาบอกผมในไลฟ์ว่าไม่ได้มีไอเทมทุกชิ้นจากลีก พี ซี มาอาจจะมีแค่บางอย่าง แต่ก็หลายคนก็น่าจะคุ้นชินกับ key item สำคัญสำคัญกันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เขาบอกว่ามีไอเทมที่ไม่มีใน พี ซี ด้วย อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผมเล่นใน พี ซี มันน้อยมาก ความรู้แบบกระจิตริดเหลือเกินคุณผู้ชมนะครับนี่คือไอเทมคร่าวๆ ซึ่งเราสามารถเซตเองได้หมดเลยนะครับผมว่าจะใช้ loadout เนี่ยที่เขาจะขึ้นเป็น recommend ของเราเวลาเราเล่นใช่ไหมจะได้ไม่ต้องห้างหาทีละชิ้นนะครับเออออกอันนี้ก่อนเวลามาซื้อของเนี่ยมันก็จะ suggest มาให้เลยเหมือน อาร์ โอ วี เลยนะครับว่าซื้อส่วนประกอบอะไรก่อนบ้างในเงินที่เรามีอยู่ในตอนนั้นนะครับเพื่อไล่เรียง key item ที่เราเซตเอาไว้นะครับจากซ้ายไปขวานั่นเองคุณผู้ชมเซตเอาได้ตามสบายนะครับแล้วก็มี rune ด้วยนะครับเป็นหนึ่งสิ่งที่หลายคนเนี่ยสงสัยนะครับชาวลีกว่าเฮ้ยพี่มีการจัด rune เหมือนลีกไหมซึ่งเอาตรงผมก็รู้ไม่เยอะนะการจัด rune ของลีกแต่ก็ได้ข่าวว่ามีผลพอสมควรนะครับเนี่ยเออก็จะมี rune ให้เราเซตได้นะครับแล้วก็การปลด rune เนี่ยจะต้องปลดล็อกตัวของเลเวลหลักของเรานะครับยิ่งเล่นเยอะเนี่ยก็ยิ่งปลดล็อก rune ต่างๆนะครับซึ่งเราสามารถปรับได้ตามสบายเลยว่าแต่ละแถวเนี่ยคุณผู้ชมจะใช้ rune อะไรนะครับหรือว่าจะใช้เป็น rune ที่เขาได้คอมเมนต์เอาไว้ก็ได้เผื่อบางคนที่ยังไม่ได้มีพื้นฐานยัง adjust เองไม่เป็น customize เองไม่ได้ว่าเฮ้ยจะใช้ rune อะไรที่จะเหมาะกับการเล่นในตานี้หรือว่าในรูปแบบของเราอะไรประมาณนี้เพราะว่าอย่าง Hero League เนี่ยมันก็เรียกได้ว่าแตกต่างเนาะตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นได้หลายสายนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับ build และความถนัดที่เราเล่นหรือว่าขึ้นกับรูปเกมต่างๆที่เราสามารถปรับได้นะครับรุ่น spell นะครับ spell ก็สามารถเซตมาได้ถึง สอง ชิ้นเลยคุณผู้ชมนะครับเซตได้นะฮะอย่างนี้ก็จะมีตัวของอ่า Ignite กับตัวของ Flash นะครับที่ใส่อยู่ในตอนนี้นะครับก็จะมีพวกอ่าสกิลต่างๆนะครับอ่า Heal เอ้ยนะครับมี Ghost นะครับอ่าวิ่งเร็วนะครับมี Barrier นะฮะนี่ก็จะมีตัวของ Animation แล้วก็ Effect ให้ดูด้วยนะครับว่ากดและทำอะไรได้บ้างมี Exhaust นะครับอันที่จะสามารถเอ่อเรียกได้ว่าเขาอ่อนนะครับนี่โดยเขาอ่อนก็จะเดินช้าแล้วก็ตีเบาลงด้วยนะครับมี Flash กระโดดมี Ignite เผาไฟพวกนี้นะครับก็สามารถดูได้หรือว่าจะเป็น smite ที่เราจะใช้กับตัวป่าหรือว่าตัว jungle นั่นเองนะครับอ่ะ smite ปุ๊บได้เลือดคืนก็จะมี smite แดงกับ smite ฟ้าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับดูได้หมดเลยเซตได้สอง spell นั่นเองนะครับผมอ่ะสามารถเซตได้เลยว่าคุณผู้ชมอยากที่จะเซตตัวไหน ก็จะมีไอคอนเล็กๆนะครับมาให้ดูด้วย ซึ่งก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับสามารถที่จะไล่ดูตามตัวของแชมเปี้ยนแต่ละตัวได้เลยคุณผู้ชมนะครับอ่ะสมมตินี่คือลักซ์นะครับแล้วก็ยังสามารถดู skin ได้ด้วยนะครับว่า skin นะฮะของแต่ละตัวละครที่มีอยู่ณปัจจุบันของตัวของ Wild Rift หรือว่าเวอร์ชันมือถือเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอย่างลักเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัวลูกรักของเกมเลยตามชื่อเลยคุณผู้ชมก็จะมีตัวของ s u c c e s Lux เห็นป้ามันน่ารักอ่ะปิ้งเนี่ยโอ้ นะฮะก็นี่คือราคา skin นะครับห้าร้อยยี่สิบห้า หน่วยเติมเงินนั่นเองนะครับเรียกว่าเพชรแล้วกันนะ แล้วก็อีกอันนึงคือ Lux Spell Thief Lux นี่เลยจะเป็นตัวของแบบธีมหัวขโมยนิดนึงนะครับน่ารักแล้วก็มีประวัตินิดหน่อยด้วยนะครับให้ได้ชื่นชมกัน ตัวของโมเดลสามารถหมุนได้เลยคุณผู้ชมนะครับแน่นๆมาเลยนะครับนี่ฮะสามารถดูได้ สามร้อยหกสิบ องศาลื่นๆเลยนะครับแล้วก็สามารถปรับแบบ ทู ดี ได้นะครับเผื่อบางคนอยากดูเป็น art ทู ดี แบบขยับได้นี่เลยนะครับแล้วก็มี art ทรี ดี เป็นโมเดลแบบนี้สวยๆนะครับรวมถึงตัวของอ่าการเอาฉากออกเผื่อบางทีเราอยาก capture รูปสวยๆเนี่ยก็สามารถเอา ยู ไอ ออกได้นะครับแล้วก็มีการดูได้ด้วยนะครับว่า default ของเขาเนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงเป็นท่า pose นั่นเองคุณผู้ชมอ่าตัว skin ไม่มีท่า pose ไม่เป็นไรครับเรามาดูตัวของ Lux ธรรมดาก็ได้นะครับนี่คือ default ท่า pose ถ้าเกิดเป็น relax อ่าก็จะเป็นตัวของ animation นะครับที่เราสามารถดูได้ว่าท่า pose ของเขาเนี่ยนะครับเป็นยังไงในบริบทต่างๆนะครับซึ่งก็สามารถดูได้ว่า obtain from Polo Coin Store ก็สามารถไปซื้อได้นะครับที่ shop นั่นเองนะอ่าโอเคนี่คือโมเดลตัวละครคร่าวๆนะครับผมซึ่งผมว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะ ไม่ได้เล่นด้วยซ้ำบางอาจจะมาแนะนำก่อนละกันนะครับเป็นคลิปเปิดตัวแล้วก็เดี๋ยวอาจจะอัดเป็นคลิป gameplay แยกต่างหากเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคลิปมันน่าจะชั่วโมงหนึ่งนะคุณผู้ชมนี่ก็อามูมูนะครับน่ารักอ่ะคือมันทำโมเดลดีอ่ะแล้วก็ระบบฟิสิกส์คือแบบ perfect มากดูดิน้องแบบน้ำตาคลออ่ะดูดิปริ่มอยู่เนี้ยแล้วคือกระพริบตาแล้วคือน้ำตามันมาใหม่อ่ะเออโคตรน่ารักเลยคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีสกง skin ให้เลือกดูได้นะครับใน Little Knight อามูมูนะฮะ แต่ผมแอบสงสัยว่าไม่มีให้ลองแบบ gameplay หน่อยหรออันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่หาไม่เจอนะครับเนี่ยก็จะมีพวกตัวละครต่างเนี่ยใครที่เป็น main ตัวไหนก็มาเล็งกันได้เลยนะครับนี่ฮะเวนครับเนี่ยอาจจะกระตุกหน่อยคุณผู้ชมเพราะว่าผมเล่นมัน แอล ดี นะอ่ะผมลองทีหนึ่งอาจจะไม่กระตุกแล้วอ่าเนี่ยลื่นแล้วนะครับเออเพราะว่าบางทีกดครั้งแรกมันโหลดก่อนไงนะครับนี่เห็นไหมเออฟ้าวเวน Arclight Vayne นี่โอ๊ยกระตุกกระตุกต้องกดสองรอบอ่ะเหมือนรอบแรกมันโหลดอ่ะนะครับ อ่าเห็นไหมเออปึ๊บปึ๊บอ่าลื่นแล้วเออเหมือนรอบแรกมันโหลดนิดนึงนะครับมันก็เลยกระตุกหน่อยนะครับอ่ะอีกตัวซิอันนี้เป็น Dragon Slayer Vayne นี่อย่างเท่นะครับก็เป็นตัวแบบที่จับไล่ไม่ค่อยทันนะเออผมเจอแล้วโดนกิ้งกิ้งวุบแวบวุบแวบนะครับหาไม่ค่อยเจอนะครับคนที่เล่นเก่งก็แบบพริ้วซะเหลือเกินนะครับนี่คือรายชื่อตัวของแชมเปี้ยนทั้งหมดนะครับที่มีในตอนนี้นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถดูแยกสายได้ด้วยนะครับว่าจะเอาอะไรเช่น fighter นะครับมีอะไรบ้างเผื่อบางคนที่ไม่คุ้นชินเลยนะซึ่งผมเองก็ไม่รู้นะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันสายไหนเพราะผมก็เรียกได้ว่าเป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับแล้วก็มี tanker นะครับอันนี้สายแท้งเลยพุ่งเข้าชนนะครับอันนี้จะเป็นตัวของ mage นั่นเองนะครับ mage มีตัวไหนบ้างก็ดูได้ นะฮะอันที่สี่เป็น Assassin นะครับหรือเป็นสายนักฆ่านั่นเองครับซึ่งก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างหวังผลในการ kill ได้ใน mage จัดๆเลยนะครับแพรวๆแต่ว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะบางก็ต้องอาศัยความพริ้วนะครับแล้วก็อัตราการเอาตัวรอดนะครับในการเล่นนิดนึงนะครับเพราะว่าฆ่าเก่งแต่ก็บางเช่นกันอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งผมก็ชอบเล่นนะแล้วก็อันนี้เป็น support นะครับตัวของรูปปีกไอคอนที่ห้าหมวดหมู่นี้เป็น support นะครับลุงบรามโซน่าจันน่าโซลกะนักฮิวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับตัวล็อกอย่างลักที่มี damage ด้วยนะครับหรือว่ามอลไฟนักยกบิสแข้งนะครับนักดึงอะไรอย่างเงี้ยเออก็สามารถที่จะ มาดูตัว support ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัวของ เอ ดี ซี ในตอนนี้ก็จะมีอยู่ แปด ตัว ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนนั้นน่าจะเป็น main นะครับตัวของ role นี้ซะเยอะนะครับกับอัตราการทำ damage ที่แบบอลังการเวอร์วัง แต่ก็ต้องอาศัยระยะนะครับการประคองต่างรวมถึงเทคนิคในการเล่นของแต่ละแชมเปี้ยนเนี่ยที่มีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะครับในการเล่น เอ ดี ซี เนี่ยคุณผู้ชม เพราะว่าเป็น role หนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญมากในการเติม damage นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเลี้ยงไว้ก็เกิดแน่นอนนะครับอ่านี่คือทั้งหมดของแชมเปี้ยนในตอนนี้นะครับต่อไปเมนูที่สองนะครับเป็นเมนูของรายชื่อแชมเปี้ยนที่เรามีอยู่รวมถึง skin ด้วยนะครับพร้อมกับโชว์ตัวของ Mastery Icon ด้วยนะครับว่า Mastery นะครับคุณผู้ชมแต่ละตัวเนี่ยถึงขั้นไหนกันแล้วนะครับมันจะโชว์อยู่เนี่ยอย่างผมเนี่ยก็จะเล่นไปเป็นอ่า Y นะครับ Annie Ashe นะครับผมเลือกอาชีนะกวนตีนดีนะครับแล้วก็มี Blitzcrank เนี่ย Master ใหญ่ Master Yi ผมเนี่ยผมผมพยายามแล้วผมเล่นไม่ได้จริงนะครับหลายคนบอกง่ายผมยอมแพ้รู้สึกตัวเองกากมากนะครับเนี่ยก็จะมีบอกอยู่ด้วยนะครับว่ามีตัวละครอะไรบ้างที่เราสามารถเล่นได้ในตอนนั้นๆนะครับสังเกตว่ามันจะมีไอคอนล็อกอยู่ตรงมุมขวาบน อันนี้มันจะเป็นตัวละครที่สลับหมุนเวียนมาให้เราเล่นนะครับในบางช่วงเวลานะครับอย่างเช่นวันนี้อาทิตย์นี้เนี่ยเขาปลดล็อกอะไรให้เล่นบ้างนะครับแต่ว่าตัวไหนที่มันไม่มีไอคอนล็อกนะครับมันแปลว่าตัวนั้นเราครอบครองแล้วเราก็จะเล่นตอนไหนก็ได้ คือเป็นตัวละครที่เรามีอยู่แล้วนะครับสามารถเลือกแชมเปี้ยนเนี้ยเล่นตลอดกาลเลยตามสบาย แต่ถ้าเกิดมีล็อกเนี่ยพึงระลึกไว้เลยว่าคุณผู้ชมไม่ได้มีนะครับแต่มันอาจจะเปิดหรือปิดให้ทดสอบเล่นเนี่ยนะครับในช่วงเวลาต่างๆกันก็ต้องอดูดีๆด้วยนะครับส่วนตัวที่ล็อกเนี่ยแปลว่าคุณยังไม่มีและคุณยังไม่สามารถที่จะนำมันมาเล่นได้นะครับต้องรออีเวนต์นะครับที่อาจจะเปิดให้ทดลองเล่นนะครับหรือว่าเราต้องซื้อมาครอบครองก่อนนั่นเองคุณผู้ชม ซึ่งราคาของตัวแชมเปี้ยนในเกมนี้เนี่ยตกประมาณแค่ สองร้อย กว่าบาทเองคุณผู้ชมถือว่าไม่ได้แพงเลยนะครับเพราะว่าซื้อตัว main มาเล่นสัก สามสี่ ตัวก็น่าจะคุ้มค่าแล้วอะและเกมมันดีด้วย รวมถึง skin นะครับตรงนี้เลยนะครับ skin ก็สามารถเช็คได้นะครับแล้วคือ skin มันสวยอ่ะดูมิสฟอร์จูนดิโอ้ แล้วเพื่อนๆชาวลีกก็บอกผมอีกว่ามันจะมี skin ในอนาคตเข้ามาอีกนะครับพวก skin ที่เป็นตามเกรดนะครับอย่าง normal rare อะไรอย่างเงี้ย epic legendary อะไรเงี้ยโอ้ my god นะครับก็ไม่น่าจะพลาดการสำหรับสาย skin นะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะล่มจมทีเดียวแต่ก็ skin ก็ราคาไม่ได้แพงคุณผู้ชมนะครับนี่ก็ห้าร้อยยี่สิบห้าเองอะเออมันก็ถูกมากประมาณสองร้อยอะแล้วก็จะคุ้มเลยทีเดียวนะครับอ่ะแล้วก็มี skin ให้เลือกสรรนะครับบอกเลยว่าน่าจะแบบแตกอะสาย skin สายสะสมเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเสียตังค์ทั้งลีก พี ซี ทั้งลีก mobile Wild Rift ตายตายตายแล้วคือแอนิเมชันมันเท่อะ คือชาวลีกแบบโอ้โห พี ซี กูไม่ทำอย่างนี้เลยนะ ดูดิออเรนา Dark Star ออเรนาอย่างเท่นะครับ ราคาแต่ละ skin เนี่ยก็จะไม่เท่ากันด้วย ก็ดูดีๆนะครับว่า skin ที่เราจับจองเนี่ยมันเท่าไหร่นั่นเองนะครับ Personalization นะครับ อันนี้เป็นการปรับต่างๆนะครับที่เครื่องเราจะแสดงเอฟเฟกต์ออกมา เช่นการ recall กลับบ้านนะครับตัวของ Bubble นะครับในการปาของลงพื้นนะครับแล้วก็มี Rift Emblem ด้วยนะครับเออธงต่างๆ ก็จะมีให้ปลดนะครับซึ่งก็จะมีการล็อกอยู่ต้องดูเงื่อนไขในการปลดด้วย เช่นเอ่อ Polo Store หรือว่า Achieve Level สามสิบ ก่อนนะครับหรือว่า ในพวกตัวของ Premium Pass อะไรอย่างเงี้ยสมมติอนาคตอาจจะมีก็สามารถดูได้นั่นเองนะครับแล้วก็ emote ด้วยนะครับมี emote ให้กดนะครับอาจจะปลดล็อกจากเลเวลหลักนะครับหรือว่าจะเป็น Poro Store ให้ช้อปปิ้งกันก็เป็นได้นั่นเองนะครับผมแป๊บนึงผมลืมพาไปดูตัวของ Poro Coin Store นะครับอันนี้มันจะเป็นหีบสุ่มกาชาคุณผู้ชมนะครับก็คือตัวของไอ้เจ้าหน้าโปโลนี่แหละนะครับมันจะเป็นหีบสุ่มนะฮะที่จะมีโอกาสได้ตัวของ Recall นะครับตัวของ Bubble Icon Emote Pose ต่างๆนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสีสันในเกมนั่นเองนะครับในการตกแต่ง ไอ ดี เรานะครับเอาไว้เป็นลูกเล่นน่ารักนะครับหรือว่าสิ่งต่างๆที่คุณสามารถที่จะปรับแต่งเองได้นะครับในการเล่นเกมให้สนุกมากขึ้นนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีผลในความเก่งกาจของตัวละครแต่อย่างใดนั่นเองนะครับอันนี้ก็หีบสุ่มกาชาสวยงามแล้วกันซึ่งก็จะใช้สองร้อยนะครับ Poro Coin นั่นเองนะครับในการแลกเปลี่ยนหนึ่งหีบกาชานะครับและถ้าคุณผู้ชมใช้จ่าย Poro Coin ไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะทำการ unlock นะครับตัวของหีบสุ่ม skin ได้ด้วยคุณผู้ชมนะครับ Poro Skin Chest นะครับทุกๆ ห้าพัน การใช้จ่ายเหรียญโปโรนะครับจะสุ่ม skin นะครับซึ่งเกรดสูงสุดเนี่ยจะเป็น Epic หรือว่าสีม่วงนั่นเองก็มีการสุ่ม skin ด้วยเมื่อเปิดหีบกาชาตัวนี้นั่นเองคุณผู้ชมนะครับผมต่อไปเป็นเมนูของ Loadout นะครับที่เมื่อกี้พามาดูแล้วนะครับว่าการเซตไอเทมต่างๆนะครับที่เกมแนะนำหรือว่าเราอยากจะ adjust จัดเปลี่ยนยังไงก็ได้นะครับเออสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดเป็น scaling enchanter นะครับหรือว่าจะเป็น ambush นะครับสายบุกสายบุญนะครับปรับได้เลยนะครับรวมถึงการเลือกแชมเปี้ยนต่างๆเนี่ยมาลองเซตดูนะครับสมมติว่าเลือกเป็น Master Yi นะครับ Jungle Fighter นะครับหรือว่าจะเป็นเอ่อ Critical Fighter นะครับก็จะเป็นการ build ที่แตกต่างกันนะครับเช่นเอ่อเซตของอ่า Ruined King นะครับเซต ไอ อี มาอะไรอย่างนี้นะครับมีเอ่อ Quicksilver นะครับมี พี ดี นะครับ Bloodthirst นะฮะต่างๆมากมายก็สามารถเลือกเซต default นะครับที่ทางเกมเนี่ยเขา preset เอาไว้ได้นะครับหรือว่าจะไปเซตเองก็ได้ที่ผมทำให้ดูไปแล้วนั่นเองแล้วก็ตั้งชื่อได้ด้วยนะครับผมต่อไปเป็นอันที่สี่นะครับเกี่ยวกับตัวของ leaderboard นะครับของเกมณตอนนั้นนะครับว่า leaderboard นะครับ ranking ของเราเนี่ยอยู่อันดับที่เท่าไหร่บ้างนะครับสามารถดูได้เป็นเพื่อนนะครับหรือว่าเป็นของเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะครับว่าเอ่อทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาเล่น rank กันไปถึงไหนแล้วนะครับซึ่งบอกเลยว่าอย่างตึงเลยคุณผู้ชมนะครับแต่ละคนนี้เรียกว่าเป็น pro player จากลีก พี ซี มาแบบ turn pro ใน mobile กันเยอะมากโคตรเก่งเลยครับเกมเพิ่ง test beta มาสองวัน oh my god นะครับหรือว่าจะดูเป็น by champion ก็ได้นะครับอย่างเช่นเราอยากดูตัวของการเรนลักซ์นะครับอามูมูเวนโอเรน่าชินเฉานะครับหรือว่าจะเป็นอื่นๆมากมายก็สามารถดูได้ว่าตอนนี้เรตติ้งคะแนนของใครเนี่ยนะครับถือว่าเป็นตัวท็อปในหมวดหมู่ของแชมเปี้ยนตัวนั้นบ้างนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ number one เลยนะครับเออผมก็หวังว่าสักวันหนึ่งผมจะ turn pro ยาสุโอะ <laughs> ยาสุโอะมาเรนของเรานะครับเนี่ยเห็นป่ะเออชีสเนี่ยก็โอ้เรียกได้ว่าเรตติ้งเนี่ยเยอะสุดก็กดเข้าไปดูได้นะครับว่า ranking เนี่ยของอ่าแต่ละตัวละครนะครับใครเนี่ยครอบครองอยู่บ้างนั่นเองคุณผู้ชมนะครับก็เรียกได้ว่าเล่นเยอะมากสำหรับยาสุโอะนะฮะอ่ะต่อไปอันที่ห้าเนี่ยจะเป็นตัวของหีบสมบัตินะครับหรือว่า vault นะครับก็คือกระเป๋าที่เราเนี่ยเก็บของอยู่นะครับอย่างเช่นตัวของบัตร เอ็กซ์ พี Booster นะครับในการเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ของ Account นั่นเองเนี่ยเพื่อไปรับของรางวัลต่างๆได้นะครับเอ่อมากมายเลยก็สามารถดูได้ตรงนี้เลยนะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะใน vault ของผม สุดท้ายนะจะเป็นตัวของ Quest นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นเอ่อ Mission นะครับมันจะมีตัวของ Standard Quest นะครับอย่างเช่น Daily First Win นะครับเอออันนี้ก็จะเป็นตัวของ Quest ที่สามารถรับเพื่อเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะเห็นไหมผมปลดล็อกเลเวลเก้าแล้วก็จะได้ Lux นะครับเป็นตัวของแชมเปี้ยนฟรีมาครอบครองแล้วนั่นเองนี่ก็จะมี เอ่อแอนิเมชันของ Lux มาให้ดูด้วย ปิ้งมาให้น่ารักมากนะครับนี่เลยก็ได้มาแล้วตัวฟรีนี่เห็นไหมเรียบร้อยแล้วก็ได้ของมาด้วยนั่นเองนะครับเนี่ยก็สามารถมารับตัวของ quest ได้ซึ่งแนะนำว่าให้มาทำเพราะมันแจกของเยอะมาก แล้วก็จะมีพวก Daily แล้วก็ Weekly Quest ด้วยนะครับแล้วก็มี Challenge ที่เปิดตอน Level สิบนั่นเองก็อย่าลืมที่จะมาทำ quest ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมี Reset in สิบเอ็ด hour หรือว่า Reset in อีก one day เป็นต้นนะครับก็อย่าลืมมาทำ quest กันก็จะได้รับของต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแต้มค่าเงินในเกมนะครับแล้วก็เอาไปสะสมนะครับปลดล็อกตัวของแชมเปี้ยนมาได้โดยที่ไม่ต้องไปซื้อก็ได้คุณผู้ชมก็ถ้าใครไม่รีบนั่นเองนะครับมีทางเลือกหลากหลายนั่นเองนะฮะแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมกดปุ่ม play ตรงนี้นะครับสามารถปรับห้องได้เป็น normal พี วี พี นะครับหรือว่าจะไปลง rank ก็ได้แต่ว่าพอดีเนี่ยโหมด rank ผมยังไม่เอ่อไม่มานะฮะหรือว่าจะกดเป็นสลับนะครับเนี่ย change mode เป็น rank mode นะครับหรือเป็น normal mode นะครับเนี่ย rank mode ผมก็ยังไม่ได้นะครับต้องเลเวลสิบก่อนนะครับหรือว่าจะเป็นเอ่อ co-op versus เอ ไอ ก็ได้นะครับจะเป็นแบบเริ่มต้นเลยเผื่อมือใหม่นะครับเนี่ยก็ไปเล่นกับ เอ ไอ นะครับหรือว่าใครที่เอ่ออาจจะรอเพื่อนเล่นนะครับอยากฝึกฝีมือก่อนแบบอยาก turn pro ก็กดที่ intermediate ได้นะครับซึ่งเอ่อโหมดระดับกลางเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่หมูนะครับคุณผู้ชมครับใครที่แบบคิดว่าเอออยากฝึก control เนี่ยมาเล่นกับบอท เอ ไอ ก็เรียกว่าเราเก่งเหมือนกันไม่ได้โยนเกมนะแต่ถ้าใครที่มือใหม่สุดๆเนี่ยแนะนำให้เล่นเป็น intro ไปก่อนก็ได้หรือว่าจะหาตี้เล่นกับเพื่อนสนุกๆก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับโอเคงั้นคลิปนี้เนี่ยประเดิมเริ่มต้นเนี่ยผมก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับเป็นการแนะนำแบบ preview คร่าวๆเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าโอ้โหพี่ทำคลิปบางทีผมก็อุตส่าห์มารอดูพี่เล่นนะครับพอดีคลิปมันยาวแล้วเพราะว่าอันนี้แนะนำ interface ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าและคลิปถัดไปเนี่ยผมมาทำซีรีส์ของ แอล โอ แอล Wild Rift ให้ยาวๆเลยเพราะว่าผมได้สิทธิ์มาแล้วนะครับไหนๆก็มาแบ่งปันนะครับเกี่ยวกับตัวเกมให้ได้ดูกันในคลิปในช่องกับ แอล ที วี นะครับเดี๋ยวจะมาเติมเกมกันด้วยนะครับรอบหน้านะครับบอกเลยว่า rate เติมเกมเนี้ยไม่แพงเลยนี่ครับก็อัตราการเติมเกมเนี่ยสองร้อยกว่าบาทเนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณ หนึ่งพัน ห้าสิบ เพชรนะครับซึ่งก็สามารถนำไปซื้อแชมเปี้ยนได้แล้วนะครับแชมเปี้ยนตัวหนึ่งเนี่ยมันประมาณเจ็ดร้อยเพชรเองอะคุณผู้ชมนะครับมันก็ไม่ได้แพงเลยนะครับแล้วก็ที่เหลือก็คือ skin เอยเปิดหีบโปโลเอยอันนี้ก็ขึ้นกับความชอบล้วนๆแล้วนะครับผมก็ว่าจะมาเติมสักหน่อยนะครับเดี๋ยวทำคลิปเติมถูกให้ด้วยนะครับกับ ซี จี ซี นั่นเองนะครับแล้วก็ในตอนเปิดเซิร์ฟ Open Beta จริงๆเนี่ยเขาจะมีการเพิ่มนะครับเงินที่เราเติมเข้าไปเนี่ยนะครับเพราะว่ามันจะ reset ถูกไหมนะครับแล้วเขาจะเพิ่มเงินนะครับในตอนเติมเข้าไปเนี่ยให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนเปิดเซิร์ฟด้วยอย่างเช่นสมมติว่าผมเนี่ยเติมเงินไว้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับตัวของ coin ตรงนี้นะครับเปิดเซิร์ฟมาเนี่ยผมได้ add-on อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟรีๆเลยบอกเลยว่าผมเติมยับแน่นอนนะครับเพราะว่าเหมือนได้โปร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะนะครับแล้วก็เปิดเซิร์ฟมาคือผมจะเหมาทุกแชมเปี้ยนเหมาทุก skin ไปเลยนะครับเป็นติ่ง แอล แอล ไปเรียบร้อยนะครับถึงแม้ว่าจะเพิ่งเข้าวงการได้ไม่นานแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับหวังว่าชาวลีกนะครับจะถูกใจกันนะครับก็ฝากแนะนำผมด้วยผมก็มือใหม่นั่นเองนะครับสามารถติดตามไลฟ์ที่ Facebook ได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยกด subscribe เพื่อติดตามคลิปดีๆมานะครับจากเกม League of Legends Wild Rift ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน gameplay แน่นอนครับผมเจอกันครับ